เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดเทปาเช่มะขามเปียกชิมกันค่ะ เพื่อนๆเห็นความซ่าไหม เราจะมาชิมค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เทปาเช่มะขามเปียก สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่มะขามเปียกนะ นี่นะคะเราจะเลือกใช้เปลือกสับปะรดที่เป็นตาใหญ่แบบนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดเปลือกสับปะรดนะเพื่อนๆนะ ตามร่องแบบนี้นะคะ ต้องใช้แปรงขัดเอาดินออกนะ มะขามเปียกนะ ป้าหมูใช้ ห้าสิบกรัมนะคะ ตัวนี้เป็นมะขามเปียกที่แกะเม็ดแกะเยื่อออกแล้วนะคะ ตัวเยื่อตัวใยเขาป้าหมูแกะแล้ว เราชั่งที่ ห้าสิบกรัมนะคะ ไปแช่น้ำนี่นะเพื่อนๆนะ แช่น้ำไปเลย ชั่วโมงสองชั่วโมงให้มันอืดแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาบีบเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดแล้วเตรียมเปลือกสับปะรดให้เรียบร้อยก่อนนะ ตอนนี้นะคะ มะขามเปียกที่เราแช่ไว้อะป้าหมูก็ยีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บีบแบบนี้เลยนะ ห้ากรัมเนี่ย เราเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อแช่ให้เขามันบวมขึ้นอืดขึ้นนะ เราจะได้บีบง่ายๆนะ เพื่อนๆต้องแกะเม็ดแกะใยออกนะคะ เปลือกสับปะรดเนี่ย ล้างหั่นให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะ ป้าหมูใช้ที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวนะ สองร้อยกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งเตานะ เราใช้น้ำ สองร้อยมิลลิลิตร มาต้ม เปิดเตาค่ะ มะขามเปียกที่เรายีนะคะ เรา เราจะเอาแต่เนื้อนะ เราจะไม่เอากากลงไปนะคะ เทลงไปเลย เราจะต้มให้เดือดเลยนะเพื่อนๆนะ กันท้องเสียนะคะ กันเวลาที่เราเอามาทำเทปาเช่ท้องจะไม่เสียนะ เนี่ยให้เดือดแบบนี้เลย พอเดือดแล้ว เห็นไหมคะ พอน้ำมะขามเดือดแล้ว เทน้ำตาลทรายลงไป คนให้ละลาย คนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะคะ ค่อยปิดเตานะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำมะขามก็เดือดอีกรอบหนึ่งน้ำตาลทรายละลาย ปิดเตาเลย เราก็จะได้น้ำมะขามเปียก ต้มพร้อมน้ำตาลแบบนี้นะ เห็นไหมคะ เนี่ยแบบนี้เลย เราใช้น้ำ สองร้อยมิลลิลิตร ไปต้มนะคะ ตอนนี้เราจะเติมน้ำเพิ่มอีก แปดร้อยมิลลิลิตร นะ ป้าหมูจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะ น้ำเย็นที่ออกมาจากช่องฟิตเลยเพื่อนๆนี่นะ เนี่ย น้ำเย็นที่เป็นน้ำแข็งเลย มันเป็นการช่วยลดอุณหภูมินะคะ จะได้ไม่เสียเวลารอนานนะ เราจะเทที่ แปดร้อยมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ ขีด แปดร้อยมิลลิลิตร นะนี่นะ เราก็เติมน้ำมะขามที่เราต้มเนี่ยลงไปผสมได้เลย มันเป็นการลดอุณหภูมินะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ พอเราเทลงไปเนี่ย เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้น้ำมะขามเนี่ย ก็เป็นอุณหภูมิห้องเลยเห็นไหมคะ เพราะว่าเราใช้น้ำเย็นจัดเลย มาผสมนะ เป็นน้ำดื่มนะคะ อย่าใช้น้ำประปานะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนการหมักเลยค่ะ วันนี้เราใช้โหลแก้วแบบนี้นะ โหลแก้วนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนนะ เปลือกสับปะรดนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะ เราจะเทลงไปเลย น้ำมะขามที่เราต้มไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ต้มแล้วก็วางทิ้งให้มันเย็นก็ได้นะ แต่ว่าของป้าหมูมันต้องใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าทำต่อเนื่องหลายคลิปนะ นี่นะคะ เราก็เทส่วนผสมของน้ำมะขามเนี่ยลงไปได้เลยเราเทน้ำมะขามลงไปนะเพื่อนๆอย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาติดไว้ด้วยนะ นี่นะคะ เทปาเช่มะขามเปียกนะ หมักวันที่ยี่สิบสองนะคะ ปีหกหกนะ เดี๋ยวเราจะนับไปสามวันนะคะ เพราะว่าเราจะหมักกากสามวัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่นะ ป้าหมูจะมากองกากนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตขั้นตอนต่อไปนะ วันนี้เราจะมาอัปเดตเทปาเช่มะขามเปียกนะคะ เราหมักกากมาสามคืนแล้วเพื่อนๆ ในขวดโหลนะ ตอนนี้คือมีความซ่าเดือดเลยนะ ระหว่างที่เราหมักวันสองวันนะคะ เราสามารถที่จะเขย่าขวดแบบเนี้ย เขย่าแบบเนี้ยช่วยเขาได้นะ ให้แบบ มันความซ่าอะไรต่างๆเนี่ยให้มัน ทั่วถึงกันทั้งโหลนะคะ เนี่ยเราสามารถเขย่าแบบนี้ไม่ใช่แบบตั้งแช่ทิ้งเอาไว้นะ คือเขย่าช่วยได้นะเพื่อนๆนะ หมักไปหนึ่งวันสองวันเนี่ยก็มาช่วยเขาเขย่าแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวโหลจะแตกนะคะ จับดีๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะกรองกากแล้วก็บ่มในขวดนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ขวดน้ำอัดลมนะในการบ่มนะ ห้ามใช้ขวดแก้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีสิทธิ์ระเบิดได้นะ มันจะแบบมีความ มันจะมีแรงดันของแก๊สนะคะเพื่อนๆ กากแบบนี้เราไม่ใช้นะ เราทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะ เรากรองเสร็จนะคะ ก็ปิดฝาขวดให้สนิทเลย พอเราปิดขวดสนิทนะคะ เพื่อนๆ บ่มไปหนึ่งคืนหรือว่าสองคืนเนี่ยให้มาตรวจขวดนะ ถ้ากดลงแบบเนี้ย บุ๋มๆแบบเนี้ย หมายความว่าฝาขวดมันเสียนะคะ เพื่อนๆก็เปลี่ยนขวดอื่นนะ แบบไหนถึงจะใช้ได้ เพื่อนๆดูอันนี้นะ ป้าหมูบ่มมายังไม่ทันข้ามวันเลยค่ะ เนี่ยบ่มในขวดเนี่ยกองกากเมื่อเช้า ตอนนี้คือขวดเนี่ยบีบไม่ลงนะ แข็งเป๊กแบบนี้เลยนะ เนี่ยขวดบวมแบบนี้เลยนะ เราต้องใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะเพื่อนๆนะ มัน ขวดน้ำอัดลมเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ทนต่อแรงอัดแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะบ่มสร้างแก๊สหรือว่าสร้างแอลเนี่ย มันก็จะต้องบ่มในขวดน้ำอัดลมนะ ขวดแก้วเนี่ย มันมีความเสี่ยงเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าป้าหมูบอกใช้ขวดแก้วได้เนี่ย เพื่อนๆบางท่านก็ไม่รู้ว่าขวดไหนหนาขวดไหนบางนะ ก็ตัดปัญหาเลยค่ะ ใช้ขวดน้ำอัดลมเนี่ยปลอดภัยสุดนะ เราจะ บ่มในอุณหภูมิห้องค่ะ ประมาณ สามคืนเพื่อนๆชิมได้เลยว่าชอบหรือยัง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยป้าหมูจะให้บ่มห้าคืนนะ เพราะว่ามันจะได้ความซ่าที่มากสุดเลย นะ ประมาณ สี่ห้า คืนนะ แล้วก็ความหวานมันก็จะเหลือน้อยมาก เพราะว่ายีสต์จากธรรมชาติเขากินน้ำตาลกินความหวานนะ เพื่อเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าบ่มสามคืนเนี่ย ความหวานมันจะเหลืออยู่นะคะ บางคนก็บอกเออมันหวานเกินไปนะ ป้าหมูให้บ่มเนี่ยห้าวันเนี่ยกำลังดีเลยนะ พอครบห้าวันเพื่อนๆเอาขวดเทปาเช่เนี่ยใส่ตู้เย็นไปได้เลยนะ พอใส่ตู้เย็นเนี่ยแช่ไว้สักคืนนึงนะคะ ให้มันแบบฉ่ำๆก่อน แล้วก็ กินกับน้ำแข็งนะเพื่อนๆนะ แบบอร่อยมากเลย เดี๋ยวครบห้าวันนะป้าหมูจะมาอัปเดตว่าเทปาเช่มะขามเปียกของเราจะมีรสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่มะขามเปียกกันค่ะเพื่อนๆ เราหมักกากสามคืนนะคะ แล้วก็บ่มในขวดเนี่ยผ่านมาสามคืนแล้วนะ ป้าหมูบอกให้บ่มในขวดห้าคืนนะคะ อันนั้นสำหรับผู้ที่ไม่ชอบให้เหลือความหวานเลยนะคะ เราจะบ่มในขวดห้าคืนเนี่ยความหวานจะหมดเกลี้ยงนะคะ แล้วมันก็จะได้ความซ่าความมึนๆนะคะ ถ้าใครอยากจะให้มีความหวานหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยนะ ก็บ่มในขวดสามคืนนะคะ เพื่อนๆก่อนที่จะนำไปแช่ตู้เย็นนะ เราก็จะได้เครื่องดื่มที่อร่อยนะคะ ดื่มพร้อมน้ำแข็งเนี่ยคืออร่อยเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดเทปาเช่มะขามเปียกชิมกันค่ะ เพื่อนๆเห็นความซ่าไหม นี่นะ ความซ่าแบบ พุ่งพลาดมาก เพื่อนๆอย่าเปิดฝาทีเดียวนะคะ เราค่อยๆคลายฝาออกนะคะ ให้แก๊สมันออกมาทีละนิดนะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เพื่อนๆเปิดพรวดทีเดียวเนี่ย น้ำมันพุ่งออกหมดขวดแน่นอน แล้วก็ทะลุเพดานเลย เพื่อนๆต้องทำความสะอาดยุ่งยากมาก ค่อยๆเปิดตามคลิปเลยนะ นี่นะคะ เพื่อนๆดูแรงดันมันเยอะขนาดไหน ป้าหมูเปิดมาเนี่ยประมาณสามนาทีแล้วมันยังไม่หมดแก๊สเลยนะ เพราะฉะนั้นป้าหมูถึงให้เพื่อนๆใช้ขวดน้ำอัดลมเท่านั้นนะคะ ในการบ่มเทปาเช่นะ ถ้าเพื่อนๆใช้ขวดแก้วนะคะ มีระเบิดนะ เราจะมาชิมค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆเทปาเช่มะขามเปียกเดี๋ยวเราจะชิมค่ะ อือหือ อร่อยค่ะเพื่อนๆ กินมะขามเปียกมันขึ้นจมูกเลยอันนี้เราได้มะขามที่เป็นมะขามไม่ได้เปรี้ยวมากนะ ใครที่ได้มะขามเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเข็ดฟันเพื่อนๆต้องเพิ่มน้ำตาลนะป้าหมูจะได้มะขามที่เป็นมะขามหวานอมเปรี้ยวเพื่อนๆรสมันจะพอดีเลย รสมันจะความกลมกล่อมมันจะพอดีเลยนะถ้าได้มะขามหวานอมเปรี้ยวนะเพื่อนๆใช้สูตรน้ำตาลที่ป้าหมูให้เนี่ยคือสองร้อยกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะ แต่ถ้าเพื่อนๆได้มะขามเปียกที่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเข็ดฟันนะ ต้องเพิ่มน้ำตาลเป็นสองร้อยยี่สิบกรัมนะเพราะไม่งั้นแล้วมันเปรี้ยวจนกินไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะเทปาเช่มะขามเปียกป้าหมูบอกเลยมันสุดยอดความอร่อยนะแต่ละสูตรที่ป้าหมูคิดค้นนะป้าหมูคิดมาแบบไต่ตองมา ทุกสูตรเนี่ยอร่อยลงตัวบอกเลยนะเพื่อนสมาชิกรีบไปทำตามได้เลยนะคะป้าหมูไม่หวงสูตรนะแต่ถ้าท่านใดที่จะเอาคลิปหรือว่า สูตรของป้าหมูไปทำในช่อง YouTube หรือว่าช่องทางโซเชียลของท่านนะคะ กรุณาให้เครดิตป้าหมูทุกสูตรนะคะ หลายช่องเลยนะคะช่องเล็กช่องใหญ่เนี่ยเอาสูตรของป้าหมูไปทำไม่ให้เครดิตป้าหมูเลยนะ คุณรู้อยู่แก่ใจนะคะว่าไม่ใช่สูตรที่คุณคิดเองการให้เครดิตเจ้าของสูตรมันไม่น่าอายนะคะแต่การที่ก๊อปปี้สูตรแล้วขโมยสูตรเข้าไปดัดแปลงทำซ้ำนะไม่ว่าจะเอาไปเพิ่มนั่นนี้เติมนี่หน่อยแล้วว่าเป็นสูตรของตัวเองนะคะแบบนั้นน่าละอายยิ่งกว่านะ การทำโซเชียลนะคะเราไม่ปิดกั้นนะเราไม่ปิดกั้นใครอยากจะเอาไปทำเอาไปทำได้ค่ะแต่ด้วยมารยาทด้วยจิตสำนึก เราจะต้องรู้ว่ามันเป็นสูตรของใครเราให้เครดิตเจ้าของสูตรค่ะเพื่อนๆมันน่ารักนะ ป้าหมูก็ฝากให้คิดด้วยนะ เราไม่อยากจะให้เกิดการฟ้องร้องกันภายหลังนะคะเพื่อนๆนะ การให้เครดิตเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะคะ ป้าหมูก็ฝากถึงผู้ที่เข้ามาส่องช่องนะคะแล้วจะมารอก๊อปปี้สูตรของป้าหมูเนี่ยป้าหมูรู้นะ นะคะไม่ใช่ใจดีแล้วจะไม่พูดนะคะพูดเตือนหลายรอบถ้ายังทำอยู่นะคะป้าหมูอาจจะมีการฟ้องร้องท่านจะเสียค่าปรับเยอะนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะป้าหมูอนุญาตนะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำเทปาเช่ที่อร่อยๆ เอาเก็บไว้ทำกินในครัวเรือนนะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ